การเดินทางในครั้งนี้ เป็นจุดเริ่มต้นครั้งใหม่ เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความหวังและความศรัทธา เพื่อจะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เพื่อที่จะไปให้ถึงณจุดเส้นชัย ที่ตัวเองไม่เคยไปถึง เพื่อค้นหาความภาคภูมิใจ ความสวยงาม และแรงศรัทธา และที่นี่คือ เลอกวาเดาะ ขุนเขาแห่งศรัทธา จังหวัดตาก
ไหนวะ นี่คือคนที่หลอกล่อพาเรามา เอาไป
มึงตายแน่ไอ้เหี้ยมึงตายแน่เอาจริง กูพามาเช่นกัน
นะ ตอนนี้เราถึง แม่สอดนะครับ จังหวัดตาก เขาบอกว่า แปรงฟันอยู่ไหนวะหลังร้านอาจจะ หลังร้านนู้นหรือเปล่า แปรงฟันกินข้าวตรงนี้กันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:53
แล้วข้าวห่อเสร็จแล้วนะคะ
กะเพราหมูไข่ดาว2 จานนะ
กะเพราหมูไข่ดาว2 จานนะคะ อ๋อเหลือ
จากบ้านกี่โมง
ประมาณ6 โมงเช้า
ใช้เวลาเดินทางวันทั้งวันเลย
ใช่ในตอนเช้าครับ แต่ ในตอนเย็นประมาณ4 ชั่วโมง
หืม พี่ว่าร้อน ตอนเดิน ร้อนครับ
นะครับถึงแล้วครับ อุทยานผาแม่ม ผาจ่อมแม่จ่อมเขาเรียกว่าอะไรนะลืมแล้ว
เฮ้ยแล้วกูล่ะ อะไรนะ
อุทยานแม่ไม้แม่เมย
อุทยานแห่งชาติแม่เมย
แม่เมย
อยู่ที่อำเภอท่าสองยางนะคะ จังหวัดตากค่ะ
แล้วก็ไม่ พูด
dead air
อ้าวก็นึกว่าจะพูดต่อ
เนี่ยฮะ ตอนนี้เราอยู่ตรง ม่อนคูบาใส ทาง พี่สตาฟเขาแวะ เป็นจุด ถ่ายรูปชมวิวครับตรงนี้ ก็มีเพื่อนร่วมทาง รออยู่ตรงนี้อยู่แล้วโอ้โห ถือว่าสวยนะครับเนี่ย
อันนี้ก็เป็นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวหลีกทางให้รถหน่อยครับหลีกทางให้รถหน่อย
เมื่อกี้พี่สตาฟบอกว่าให้ warm ก่อน ให้ warm ก่อนเดิน ก็ทริปเราตอนนี้เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วครับ กันกระเป๋าก็หนักเอาเรื่องอยู่นะ เราเดิน กิโลแรกครับ ขึ้นไปเดวเลาะ
ต้องตั้งกล้องแล้วเดินขึ้นมาใหม่
แล้วก็ไปหยิบกล้องแล้วก็เดิน <laughs> ทางเดินช่วงกิโลแรกยังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ยังไม่รู้สึกว่าเหนื่อย นี่เป็นจุดแรกที่เราเดินเข้าป่าครับผ่านมา
โอ้โห ผ่านมาเพิ่ง200 เมตรครับ เหนื่อยแล้วตอนเนี้ย
เจอป่าแล้ว เอาครับ
น่าจะเป็นทริปแรกและทริปสุดท้ายของเรานะ
ครับ เราได้อะไรมาเราขายทิ้งหมดครับตอนนี้
มันมาอีกแล้ว
เมื่อกี้เราก็ผ่าน เหมือนเป็น ไร่กาแฟอะ มาแล้ว ก็เดินไปเรื่อยๆครับ ยังไม่ถึงครึ่งโล เดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศรอบๆนี่
ว่าเขา
แถวนี้
ก็เป็นภาษา ปากาเกยอ
มีแต่คนเดินป่าครับรถ ยานพาหนะไม่สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ
เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราขึ้นไปดู
เราเดินมาได้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวจะมาเจอกับตรงนี้ครับ นี่น่าจะเป็นสะพานที่ ตอนนี้เราก็ ถึงขั้นบันไดเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับถึงคนที่หลอกเรามา เขาเดินมาถึงเราก่อนนะครับ นี่ จุดนี้ก็เป็นขั้นบันได
ปล่อยให้เดินมาก่อนสักชั่วโมงนึงเลยนะ
ฮะ โหขิงด้วยอ่ะ
จากนี้ไปทางอย่างเดียวครับ
เปลี่ยนกล้องดีกว่า
ข้างหลัง ข้างล่าง
ต้องกระดึบกระดึบกระดึบ
โอ้โหยังชัน มันเป็น
บวกอีกใบได้ไหมครับเนี่ย
เนยไปก่อนเลย
โอ้ยเอาเรื่อง นี่ ทาง จะขึ้นไปอย่างนี้ จนถึง ข้างบน ทำเหมือนคนไม่เหนื่อยดิ เริ่มเหนื่อยอีกแล้ว ดู แม่งชันเรื่อย โอ้ย ชันเรื่อยเลย ดูนะ โอ้โห ไปดูข้างบน เป็นไง ใครคิดจะมา เตรียมตัวให้ดีนะครับ โอ้โห heart rate เตือนขึ้นเยอะ โอเคครับเราก็ขึ้นมาอีกนิดนึงจากจุดพัก เมื่อสักครู่นี้ ขึ้นมาแป๊บเดียว เหนื่อยแล้ว นู่น เดี๋ยวให้ดูครับจุดที่เราจะไป เขาบอกว่ากางเต็นท์ อยู่เขาลูกนี้ แต่พระธาตุอยู่เขาลูกนี้ ช่วงประมาณเย็นๆเราจะได้ไปพระธาตุกันนะครับ เดี๋ยวเราไป ตอนนี้เราจะไปจุด กางเต็นท์ของเราก่อนอยู่ตรงนี้ครับ ก็เริ่มเดินง่ายขึ้น กว่าช่วงแรก ถ้าพ้น โอ้ย เหนื่อยครับ วิวสวย แต่เหนื่อยสัส โอ้ ยังไม่ถึงครับตอนนี้ นู่น ไปชี้ให้ดูขออนุญาตเป็นไม้เท้าแล้วกัน เหลืองๆตรงนี้ไหม นี่ครับเหลืองๆตรงนี้โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ใช้นิ้วนี่เหลืองๆตรงนี้ครับ จุดพักแล้วก็ อีกไปปลายนี่ จุดที่เราจะไปไหว้พระธาตุ โอ้วิวตรงนี้ สวยครับอากาศดี ลมพัดเย็นๆ เดินมาสักพัก เมื่อกี้เข้าห้องน้ำ กับจุดกลางเต็นท์ โอ้โหถ้าปวดขี้นี้ คือแบบขี้แตกอะ แล้วก็เดินมาจากห้องน้ำสักพักเจอนี่ครับ ผมอินทผลัมหรือเปล่า เหมือนอยู่นะ ในสุดก็ถึงครับ จุด กางเต็นท์ ของพวกเรา โอ้ย ผมก็ไม่เหนื่อย ถึงแล้วครับ เรียบร้อยจุดแรก สาธุ นี่ครับ เป้าหมายแรกถึงแล้ว อีกเป้าหมายหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ โอเค เดี๋ยวจะหา จุดกลางเต็นท์กันดีกว่า ถึงที่เรียบร้อย ตอนนี้ ถึงประมาณอีก3 นาทีเที่ยง เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันนะครับ ข้าวที่เขาให้มามี อันนี้น่าจะเป็น ทอดไก่ไข่ต้มครับข้าวเจ้า นี่ครับแล้วเราก็จะ พาเดิน ไต่ สันเขาไป ขึ้นไปดูข้างบนกัน เดี๋ยวจะชี้ให้ดูครับว่าเดินช่วงจังหวะไหนบ้าง นี่สักครู่เดี๋ยวเราไปดูพระธาตุกัน ชมไปไหว้พระธาตุ เดินจากตรงนี้ไต่มา ไต่ตรงนี้นี่เห็นไหมไต่ไต่ไต่ไป แล้วก็เดินไต่มาตรงนี้ ไต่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 ขึ้นไปไต่ ไต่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 เดินนี่ถึง โอ้ ยังไกล เรามี คนนำทางเป็นเจ้า เอโบ โบ โบ โบโบ ไป ชื่อโบ พี่เขาบอกว่าใช้เวลาเดินอีกประมาณ1 ชั่วโมง ก็จะถึงตัวพระธาตุ อุ้ย ลื่นครับ ขาลงจังหวะนี้มีชันนิดหน่อย ย้ำว่าพี่เขาบอกว่ารองเท้านี้ รองเท้าแตะไม่ได้นะครับต้องเกาะพื้นนิดนึงแล้วก็ ต้องใส่ถุงมือมาด้วย นะครับ นี่ครับ ด่านแรกของเรา คือไต่ลงมาจากข้างบน
โอ้โห สุดยอดอ่ะ ดูดิยังชันเลยนะ
แล้วด่านต่อไปครับ
นี่ใกล้ถึงแล้วนี่
ยังนู่นอยู่ลูกนู้นฮัลโหล
เราผ่านจุดแรกมาแล้วครับ จุดที่ชันเอ้ยจุดสองละ อันนี้จุดชันมาก ตรงนี้ชันมากครับ โอ้ รอบสองของวัน ขึ้นมา เขาสูง สูงจัด
ดีพี่หมู
โอ้สูงมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่
ไต่ขึ้นไปครับ ดู หนทาง ของ
ฉันปีนขึ้นมาได้ยังไง
เดี๋ยวไปเถอะ โอ้ย ขูด เอ้ย ดูครับ โอ้ เราเดินมาไกลมาก จากเขาตรงนี้ เดี๋ยวข้างหน้าเราจะ เดินไป ให้ดูความชันดีกว่า เห็นไหมนี่พี่เขาอยู่นี่ ชันอย่างนี้ครับ เดี๋ยววะเลาะ อย่างนี้ ชันอย่างนี้ สุดๆแต่สวย สวยมาก อีกนิดเดียวครับ สูงมาก เหนื่อย นี่ครับ ยอด อยู่นี่ ไกลละ ยอดเขามาลุยครับ ถึงพระธาตุเรียบร้อย
แล้วเขาอะไรนะ
ไม่ใช่มูลาอี
มูลี่อะไรไม่ใช่
เลอดอกครับมาถึงเลอดอกเรียบร้อยครับ
ยังฝังใจ
บรรยากาศสวยมากครับข้างหลัง โอ้โห
นึกว่าฉันกำลังจะสวนกลับฉันก็เป็นผู้หญิง